สวัสดีจ้าทุกๆคน อาขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ วันนี้เป็นวันเทศกาลตรุษจีนค่ะ เอ็มไหว้จากที่บ้านที่ระนองในตัวเมืองเสร็จแล้วเนาะวันนี้เดินทางออกไปนอกพื้นที่อำเภอกะบุรี ไปไหว้บ้านแม่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านแม่นะคะ อันนี้เอ็มให้ ลูกสาวถ่ายให้นะคะ ทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ทางเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านเอ็มเนี่ยถ้ามองไปทางด้านซ้ายมือก็จะติดพม่าเลยนะคะ ติดแม่น้ำพม่าเลย มองเราเดินข้ามไปได้เลยค่ะ อันนี้คือถนนที่เข้าหมู่บ้านนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ที่จริงเรารถเราไม่ได้วิ่งเร็วนะคะ แต่เรานั่นพาให้เร็วหน่อยนะคะ ทุกคน อ่าเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะทางเข้าหมู่บ้าน ภาพก็อาจจะไม่ได้แบบเท่าที่ควรเนาะแต่ก็โอเคได้อยู่ ให้ลูกสาวเขาจัดการให้อ่าและมองไปด้านซ้ายฝั่งนู้นก็คือฝั่งพม่านะคะ ทุกคนเนี่ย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  เนี่ยคือฝั่งพม่านะคะ นี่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 คือแม่น้ำค่ะ เขาก็ปลูกสวนยางเนาะเขาดำเนินการเอ่อทำงานก็ทำสวนยางเหมือนฝั่งไทยแบบนี้แหละค่ะ อ่าเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านเอ็มนะคะ ทุกคน ก็จะลดละลดละเข้าไปนะคะ เป็นบ้าน เนี้ยเป็นหมู่บ้านที่ อยู่ในหุบเขาเหมือนเดิม <laughs> อยู่ในหุบเขาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนี่เนี่ยค่ะจะจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ เอ้ยก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆก็จะ ใช้เวลาเข้าบ้านก็ไม่ไม่ประมาณประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ทุกคนประมาณนี้ อ่าเนี่ยค่ะ นี่นะคะ คือบรรยากาศเนาะทางเข้าบ้าน เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงบ้านเอ็มแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆเนาะ จะขึ้นเขาบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนแต่ว่าสองข้างทางก็ทำสวนยางนะคะ ทำสวนยางทำสวนมังคุดมีหมากมี อ่าต้นมะพร้าวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้ขอบอกเลยนะคะว่า อากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆเลยค่ะ ร้อนสุดๆเลย นี่ยังไม่เข้าเดือนเมษายนนะคะ ทุกคนยังร้อนขนาดนี้เลยค่ะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้หน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเนาะเขาถ่ายให้ก็ดีแล้ว <laughs> เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านของเอ็มเนาะไปหาแม่กันไปไหว้ตรุษจีนกันนะคะ ทุกคน อันนี้ใกล้จะถึงบ้านอาค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขึ้นเขานิดก็เป็นบ้านอาอยู่ซ้ายมือเนาะแต่ว่าหลานสาวเขาไม่ได้ถ่ายลงไปเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่เอ็มเรียนเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว <laughs> บ่งบอกอายุสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ทุกคนนี่นี่คือหมู่บ้านนะคะ อันนี้คือโรงเรียนค่ะ ด้านซ้ายคือโรงเรียนนะคะ แต่ว่าเด็กน้อยเขาไม่ได้ถ่ายให้เราเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็ทั้งแห้งแล้งบ้างเขียวบ้างก็ว่ากันไปเนาะคะทุกคน ข้างบนขึ้นเขามานิดก็เป็นวัดแล้วค่ะ ตรงนี้คือวัดแล้วนะคะ ทุกคน นี่นี่นี่คือวัด มีดอกไม้เหลืองๆสวยๆค่ะลงไปนิดนึงก็จะเห็นร้านค้าร้านค้านั่นคือของเพื่อนค่ะเพื่อนเขาเปิดร้านขายของ เขากลับมาอยู่บ้านก็เปิดร้านขายของ ขายเหมือนร้านสะดวกซื้อเลยค่ะทุกคนอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านเอ็มแล้วนะคะทุกคน นี่ บ้านเอ็มก็จะอยู่ฝ่ามือนะคะทุกคนเลยหัวโค้งมานิดนึงก็จะถึงแล้วค่ะ นี่เห็นหลังคาและหลังคานี่คือพ่ออยู่ด้านหน้าถนนหลังนี้คือพ่ออยู่หลังเล็กๆพ่ออยู่นะคะเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลยนะคะทุกคนนี่ นี่คือบ้านของเอ็มนะคะบ้านที่แม่อยู่นะคะทุกคน นี่เลย เราก็จะจอดรถไว้ มาชมบรรยากาศเนาะบ้านๆคืออากาศร้อนมากค่ะดูนะคะ แม่แกไม่ชอบอะไรปลูกอะไรที่เยอะแยะไว้หน้าบ้านเออ นี่ประมาณนี้ค่ะบรรยากาศหน้าบ้านเอ็มเนาะ แม่แกก็ปลูกเล็กปลูกน้อยของแกคนแก่ๆเนาะทุกคนเขาก็จะปลูกไปเรื่อยๆของเขาเนาะ ปลูกต้นหอมปลูกผักชีปลูกพริกอะไรก็ว่ากันไปค่ะนี่นี่ ด้านหลังนั้นก็เป็นสวนปาล์มนะคะสวนปาล์มนั้นก็ ก็อายุประมาณ ยี่สิบปีได้แล้วนะคะรู้สึกอายุจะประมาณยี่สิบปีได้แล้ว ใช่ อายุประมาณยี่สิบปีนะคะทุกคนดูนะคะดูนะคะ น่าจะใกล้ถึงเวลาที่ต้องเอาต้นเล็กๆต้นกล้าเล็กๆไปแซมแล้วล่ะค่ะทุกคนอายุประมาณยี่สิบปีได้แล้ว อ่าเนี่ยคือสิ่งที่พ่อแม่เขานะเขาได้เก็บกินตอนแก่ๆของเขาเนาะเราเป็นลูกเราอย่าไปยุ่งเขา อันนี้คือต้นมังคุดนะคะต้นมังคุดอายุประมาณสิบกว่าปีค่ะต้นนี้สิบกว่าปีเนาะ ได้แล้วแหละสิบกว่าปี ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ต้นทุเรียนออกดอกแล้วค่ะทุกคนทุเรียนออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วเว้ยปีนี้พ่อแกคงได้ขายละ <laughs> เข้าไปด้านในนั้นคือบ้านของลุงนะคะบ้านของลุง สองข้างทางนั้นก็คือสวนปาล์มที่แม่แกเก็บกินตอนแก่ๆของแกเนาะคนแก่ๆเราก็ไปยุ่งแก อ่านี่คือบ้าน บ้านน้อย ของคุณยาย <laughs> ซึ่งลูกๆไม่มีใครได้อยู่สักคน นี่เลย โอ้ยคุณยายเขาอยู่นะคะทุกคนไม่อยากจะบอกเลยว่าสะอาดมาก ฝุ่นเป็นบ้านบ้านบ้านก็จริงนะคะทุกคนขอบอกเลยว่าฝุ่นก็ไม่มีนะคะดูพื้นดูพื้นเวลกับของเอ็มที่ระนองอีก <laughs> อุ้ยด้านบนนู้นก็คือสวนเหมือนกันนะคะบนเขาทุกคน เออ ถามคุณยายว่าคุณยายทำไมคุณยายไม่ทาสีบ้านคุณยายบอกไม่ชอบคุณยายชอบแบบนี้เอาแล้วแต่เขา อันนี้คือต้นมังคุดนะคะอายุประมาณสิบกว่าปีค่ะแล้วก็มีแก้วมังกร ว่ากันไปมีดอกแค และข้ามถนนไปฝั่งนู้นก็เป็นบ้านน้าสองหลัง บนเขานู้นก็สวนปาล์มของน้าอันนี้อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านของแม่นะคะของบ้านเอ็มค่ะนี่บริเวณกว้าง แกจะไม่ชอบให้ปลูกอะไรไว้เลย เออเนี่ย อันนู้นอีกหลังนึงก็บ้านน้าค่ะอยู่บริเวณติดติดกันทั้งนั้นแหละค่ะเป็นบริเวณนะ ซึ่งแม่อยู่ก็โอเคได้มีเพื่อนๆเนี่ยโอ้ดูแกปลูกธรรมดาเนี่ยดงตรงนี้คือจะเป็นดง ดอกดาวเรืองนะคะทุกคนดงดอกดาวเรืองของแม่แต่น่าจะตายหมดแล้วเดี๋ยวแม่แกจะปลูกใหม่ เพราะที่บ้านเนี่ยจะดอกดาวเรืองไม่ขาดเลยค่ะดูนะคะทุกคน ของแกรกไม่ได้นะคะบ้านแกรกไม่ได้ค่ะทุกคนดูเลย ดอกไม้มงคล <laughs> นะคนแก่ๆ ดอกกุหลาบ แกออกมาเป็นพุ่มเหมือนเหมือนพุ่มพลาสติกอะค่ะแกเวลาแกปลูกดอกกุหลาบของแกนะ ทุกคนเห็นโอ้ยังกระดอกปลอม อันนู้นบ้านนาค่ะบ้านนาเขาก็เตรียมตัวไหว้ตรุษจีนเหมือนกัน ดูต้นขนุนต้นนี้นะคะต้นนิดเดียวค่ะแต่ลูกดกมากค่ะทุกคน ลูกดกมากมากดกสุดๆค่ะอันนี้เรือลงแม่น้ำนะคะทุกคน นี่ ถ้ายังไงเอ็มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มหน่อยนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้เนาะ เป็นกำลังใจน้อยๆช่องเล็กๆด้วยนะคะคุณตาเดินคุณตาเดิน สวัสดีค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ